สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังชมรายการสายตรงบลูสกายนะครับออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่ เราก็จะมาพูดคุยคุณผู้ชมถึงความคืบหน้าถึงสินค้าต่างๆของ Blue Sky Direct แล้วก็ความคืบหน้าของสถานีว่ามีอะไรอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบบ้างนะครับ วันนี้ผมมากับคุณเถกิง สมทรัพย์ครับผู้อำนวยการสถานีมาร่วมรายการครับ สวัสดีครับคุณเถกิงครับ
สวัสดีครับ ผมจะเชิญคุณผู้ฟังเนี่ยชิงรางวัล
ชิงรางวัลอะไรคุณเถกิง
เป็นรางวัลพิเศษ รางวัลนี้นะฮะคุณวิเทียนเนี่ยจะต้องเป็นคน หามาเอง
ฮะผมยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยรางวัลอะไรครับ
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชม คือคุณวิเทียนกำลังจะมีรายการโทรทัศน์รายการใหม่
อ๋อ
ที่ฟ้าวันใหม่
ครับ
เรายังหาชื่อรายการไม่ได้
ให้คุณผู้ชมส่งประกวดชื่อรายการเข้ามา เรา
ดีไหม
ก็ดีนะแล้วผมก็จะคัดเลือกอันนี้ให้สิทธิผมในการคัดเลือกเอง
ใช่ ใช่
นะครับ
คัดเลือกเองแล้วก็ผมว่า ให้นกหวีดเงินสักอันหนึ่งก็จะดีนะ
สำหรับคุณผู้ชม
สำหรับผู้ที่ชนะประกวดตั้งชื่อรายการของคุณวิทเยน
ทีนี้ ต้องเล่าให้ฟังก่อนสิก่อนที่เขาจะประกวด
เอาคอนเซปต์ก่อน
ทีนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะผมหายไปไหนทำไมเดี๋ยวนี้ไม่จัดรายการช่วงเช้าก็เรียนคุณผู้ชมว่าตอนนี้กำลังเตรียมทำรายการใหม่นะครับก็เป็นข่าวสารเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมได้รับทราบ รายการใหม่นี่ก็จะเป็นรายการที่ คอนเซปต์ของรายการเนี่ยเป็นจะบอกว่าเป็นรายการที่ไม่จำกัด
<laughs> No limit เหรอ
ไม่จำกัดหมายถึงว่าเราจะพาคุณผู้ชมไป ดูอย่างเรื่องของการให้ก็การให้ที่ไม่จำกัดนะครับคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้ให้เขาให้อะไรเขาทำยังไงไม่ว่าจะเป็นคนที่บริจาคร่างกายคนที่บริจาค ดวงตาหรือคนที่ทำงานเพื่อสังคม คือเป็นคอนเซปต์ของการให้ที่ไม่จำกัด
ครับ
หรือการไปพาไปดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของงานพัฒนาเรื่องของสิ่งแวดล้อมคือเราจะไปติดตาม <coughs> ความดีของคน
ครับ
จะเป็นเรื่องจะรูปแบบของรายการก็จะเป็นเรื่องของการทำติดตามความดีแล้วทุกอย่างนี่ก็จะเน้นที่ว่าไม่จำกัด นะครับ
การแบ่งปันการเสียสละ
การแบ่งปันฮะ
การให้แบบสร้างสรรค์
ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่องของการผจญภัยการอนุรักษ์ธรรมชาติ ผมเพิ่มเงื่อนไขสักอันหนึ่งได้ไหม
ว่า
ในชื่อรายการนี้ ขอคำว่าฟ้าด้วย
ต้องมีคำว่าฟ้าด้วยเพราะว่ามันจะได้ตรงคอนเซปต์กับฟ้าวันใหม่
ใช่จะฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่ง
นะครับ ให้คุณผู้ชมช่วยคิดนะครับแต่ว่ารูปแบบของรายการเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการให้การรับคอน
นะ อย่างวันก่อนเนี่ยคุณผู้ชมเห็น ฟุตเทจหรือว่าคลิปสั้นๆที่คุณ วิทยเยนออกเดินทางไปเที่ยวทางภาคเหนือ
อ่า
นะเห็นกล้องติดไปกับรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
วิ่งไปเรื่อย
อ่า
ก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการ
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็รายการนี้ พร้อมเมื่อไหร่ ก็จะออกอากาศ
ก็น่าจะประมาณ
แต่ตอนนี้ ในระหว่างที่เตรียมงานอยู่เนี่ยขอชื่อรายการก่อน
สักปลายเดือนกุมภาเพราะต้องเตรียมงานกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากคุณผู้ชม อยากจะสนุกนะฮะ ก็ เตรียมคิดไว้
อ่า
แล้วเราก็จะมาบอกกันที่นี่เพื่อที่จะดูว่าจะส่งมายังไงจริงๆอยากให้ส่งไปรษณีย์
ครับ อืม จะส่ง
อยากให้ส่งไปรษณีย์
ไปรษณีย์ก็ได้หรืออีเมลมาก็ได้ นะครับหรือส่งมาทาง
นะเดี๋ยวเราไปคิดก่อนเพราะว่า
Facebook ก็ได้
บอกคุณผู้ชมตามตรงเลยว่าเพิ่งคิดมุกนี้เมื่อกี้
เพิ่งคิดเมื่อตะกี้เนี่ยผมยังไม่รู้เรื่องเลยว่าคุณตะเกิงจะให้ประกวดชื่อรายการนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ <coughs> ในรายการสายตรงบลูสกายวันอื่นๆเราก็จะพูดเพิ่มเติมแต่คอนเซปต์ของ
คุณผู้ชมที่ฟังรายการเราวันนี้ได้เปรียบก่อน
ได้รู้ก่อน
นะฮะ
แต่คอนเซปต์คร่าวๆก็คือหนึ่งก็คือเราใช้ศักยภาพอย่างไม่จำกัดนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยสามารถที่จะพาติดตาม คุณผู้ชมไปชมไม่ว่าจะเป็น บนหลังมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนฟ้า หรือดำลงไปใต้น้ำ
ครับ
นะครับก็คือใช้ศักยภาพที่ไม่จำกัด ทำเสนอรายการอย่างไม่จำกัดแล้วก็ <coughs> รูปแบบก็จะเน้นเรื่องของการเป็นผู้ให้แล้วก็การเป็นผู้รับนะครับเพราะว่าอย่างคอนเซปต์ที่คุณตะเกิงเคยพูดที่ผมก็รู้สึกว่า
ครับ
คือทุกลมหายใจของเราเนี่ย <coughs> ทุกครั้งที่เราหายใจเข้าเราก็ต้องหายใจออกทุกครั้งที่เราเป็นผู้รับ เราก็ต้องคิดเสมอว่าเราต้องเป็นผู้ให้ไม่มีใครสามารถเป็นผู้รับได้ตลอดเวลา
คือโดยธรรมชา ติที่สมดุลของมนุษย์นะฮะ
ครับ
ของทุกสิ่งในโลกนี้ ให้และรับมันต้องสมดุลกัน
มันต้องเป็นสิ่งที่เกื้อกูลกัน
คือถ้าเราเห็นแก่ตัวอย่างเดียวนะฮะ เราก็ไปไม่รอดสังคมก็ไปไม่รอดนะฮะดูอย่างนักการเมืองจำนวนมากที่เป็นอยู่ในขณะนี้
ครับ ครับ
มันเกิดขึ้นจากธรรมะข้อนี้เลย คือให้กับรับเนี่ยไม่สมดุลกัน
ครับ
เมื่อไม่สมดุลกันแล้วเนี่ยเมื่อธรรมชาติไม่สมดุลเกิด ปัญหาทันทีนะฮะ สังคมก็เหมือนกันนักการเมืองเหมือนกันที่บริหารบ้านเมืองมาจนกระทั่งเราเข้าสู่สภาวะตีบตันเนี่ย เพราะนักการเมืองจำนวนมากเนี่ยขาดหัวใจ เรื่องของการให้กับรับ
ครับ
ที่ไม่สมดุลคือเป็นนักการเมืองเนี่ยคุณต้องให้มากกว่ารับ นะหรือถ้าคุณรับมาการแบ่งปันออกไป มันก็จะต้องสมดุลกันแต่ทีนี้เมื่อมันไม่สมดุลเนี่ยสังคมมันก็
นะ ครับ
วิปริตนะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ จะเป็นคอนเซปต์รายการของคุณวิทเยนนะฮะ
ครับ
แล้วก็เชิญชวนผู้ฟังตั้งชื่อเข้ามา
ครับ
มีคำว่าฟ้าอยู่ด้วยนะฮะรางวัลจะเป็นอะไรผมว่าเอาเป็นว่าเป็นนกหวีดเงินก็แล้วกัน
เป็นนกหวีดเงินก็แล้วกันนกหวีดเงินลงยาลายธงชาติเป็นนุ่น
สวย นกหวีดเงินลงยาลายธงชาติเนี่ยสำหรับผู้ที่ชนะเลิศในการแต่งชื่อนะ
ครับ
เอาละครับ
นะครับมันก็เป็น
ทีนี้ก็มาถึงเรื่องหนังสือสู่ฝันฟ้าวันใหม่
หนังสือที่อยู่ในมือนี่นะครับ
ฮะ
ตอนนี้เนี่ยต้องเรียนคุณผู้ชมว่าขาดตลาดชั่วคราว
ขาดตลาด2วัน
2 วันนะครับ
สำหรับท่านที่จะเดินทางเข้ามาซื้อที่สถานีนะครับคือวันนี้
ครับ
วันพรุ่งนี้ แล้วก็วันศุกร์นะฮะเอาชัวร์ว่าวันศุกร์ช่วงเช้าเนี่ย ท่านมาซื้อก็จะไม่มีของนะ ศุกร์บ่ายเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะก็จะมีของ ล็อตใหม่เข้ามาแล้วนะครับ
พิมพ์ครั้งที่ 2นะครับ
ครับส่วนท่านที่ยังสั่งซื้อทางไปรษณีย์นะทาง call center ก็ยังซื้อได้เหมือนเดิมเพราะว่าเมื่อซื้อมาแล้วเราก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งในการที่จะส่งให้กับคุณผู้ชมขณะนี้ก็ยังค้างส่งท่านผู้ชมอยู่ประมาณสัก
ครับ
300-400 เล่มนะฮะที่สั่งเข้ามาเมื่อวันก่อนเนี่ย
ครับ
นะฮะอันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆที่คุณผู้ชมได้สนับสนุนนะฮะหนังสือนี้ก็ ล็อตแรกหมดแล้ว
ก็คือกำไรจากหนังสือนี้เนี่ยก็จะเอามาใช้ช่วยให้สถานีฟ้าวันใหม่เราเดินหน้าต่อไปได้
ก็ชัดๆเลยนะฮะ
นะครับ หลังจากนี้เนี่ยรอนิดนึงตอนนี้คือถ้าจะเข้ามาซื้อที่สถานีเนี่ยยังเข้ามาตอนนี้ยังไม่มีของแต่หลังจากวันศุกร์ไปแล้วจะมีของแน่นอน
พิธี ครับ ครับ
นะครับส่วน
ของกำลังมานะฮะ
ท่านที่สั่งทางโทรศัพท์ก็รอรับได้นะครับเราก็จะ
เพราะว่าผมมีการปรับปรุงภาพอยู่สัก
ทยอยส่งให้
3-4 ภาพนะฮะ
ครับ
ก็เพื่อที่จะบังเอิญภาพบางภาพเนี่ยอาจจะมีบุคคลที่ซ้ำกัน
ครับ
หรือว่าภาพบางภาพอาจจะ ไม่ชัดนะฮะแต่อันใหม่นี่ก็ปรับให้แล้วนะฮะแต่ก็ท่านที่ซื้อไปก็ไม่มีอะไรที่จะเสียหายจากเล่มแรกนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าภาพเนี่ยที่เอาใส่เข้าไปก็ อารมณ์เหมือนกันหมดนะครับ
ครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับนอกจากหนังสือ สู่ฝันฟ้าวันใหม่นะครับก็มีหนังสือของอาจารย์จักรพันชูเพชรนะครับหนังสือชื่อว่าจักรชื่อสั้นๆนะครับว่าจักรเนี่ยนะครับ
ครับ จักรพันชูเพชรเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมที่ หนังสือสู่ฝันฟ้าวันใหม่เนี่ยก็เป็นหนังสือภาพนะฮะ
เล่าเรื่องด้วยภาพ
เล่าเรื่องด้วยภาพนะฮะเป็นหนังสือที่เล่าเรื่องด้วยภาพ
ครับ
ราคา390 บาทนะฮะ
ครับ
หนังสือเล่มนี้เล่าเรื่องด้วยตัวหนังสือแล้วก็มีภาพด้วยเป็นอารมณ์อันสุนทรี
ในมุมของอาจารย์จักรนะครับ
ครับ แล้วก็เพียง290 บาทนะฮะอันนี้รายได้ก็
ครับ
เข้าสู่สถานีบลูสกายเช่นกันนะฮะ คือปกติหนังสือพวกนี้ ถ้าไปวางตามร้านหนังสือเนี่ยนะฮะเราก็เห็นใจเราก็อยากจะส่งเสริมแต่ด้วยสถานการณ์ของบลูสกายของฟ้าวันใหม่วันนี้เนี่ยเราก็ต้องการที่จะขายเพื่อที่จะมีรายได้มาหล่อเลี้ยง
ครับ
สถานีนะฮะของอาจารย์จักรเนี่ยเราก็ไปขอมา500 เล่ม
ครับ
นะฮะ500 เล่มแรกก่อนนะฮะเพื่อที่จะนำมาจัดจำหน่ายขายตรงให้กับคุณผู้ชม ถ้าสนใจนะฮะซึ่งขณะนี้ ก็บอกว่าน่าจะแพ็คคู่แล้วนะฮะมีหนังสือคุณถนอมอีกเล่มหนึ่ง ก็แพ็ค3นะฮะท่านใดสนใจก็สามารถเลือกซื้อได้ตั้งแต่1 2 3นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็290 บาท 023080555 นะฮะเล่มนี้เข้ามาที่ซื้อที่สถานีตอนนี้ได้ทุกวัน
ครับ มีขายอยู่นะครับของไม่ขาดนะครับ
นะครับ ครับ
ทีนี้วันเดือนหน้าตั้งแต่วันที่3เป็นต้นไปคุณตะเกิงจะไม่อยู่
ครับ
จะไปเที่ยวญี่ปุ่น
ลองฟังเสียงหน่อยได้ไหมผมจะไปไหน
ลองไปฟังเสียงกันไป
มีฟังเสียงไหมฮะทันไหมฮะ
ครับ
ถ้าทันเนี่ยที่ผมกับคุณสาธิต
เดี๋ยวเตรียมก่อนก็ได้เดี๋ยวเรา เล่าไว้ก่อนว่าคุณสาธิตวงศ์หนองเตยกับคุณเถกิง สมทรัพย์เนี่ยจะไปญี่ปุ่นไปเที่ยวซัปโปโร นะครับ
ครับ
ที่ซัปโปโรเนี่ยมันมีเทศกาลหิมะ <coughs> ปีหนึ่งนี่มีเพียงแค่สัปดาห์เดียว
ครับ
นะครับแล้วเราก็จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในขณะเดียวกันคุณเถกิงคุณสาธิตก็จะไป เอาเก็บเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาทำในรายการคิดต่างระหว่างบรรทัดด้วย
คิดต่างระหว่างบรรทัดเพราะว่าคุณสาธิตเนี่ยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยขอฟังนะฮะ
นะครับ
พร้อมยังครับ
ยังไม่พร้อมนะครับไม่เป็นไรครับ
ยังไม่พร้อมนะ คือคุณสาธิตเนี่ยนะฮะถ้าใครติดตามรายการคิดต่างระหว่างบรรทัดเนี่ยจะพบว่าคุณสาธิตเนี่ย อ่านวรรณกรรมญี่ปุ่นเยอะมาก
ครับ
สาเหตุ ที่อ่านวรรณกรรมญี่ปุ่นเนี่ย คนแรกที่มีอิทธิพลต่อคุณสาธิตเนี่ยก็คือลูกสาว ลูกชายเนี่ยนะอ่านการ์ตูนญี่ปุ่น
อ่านการ์ตูนญี่ปุ่น
และตัวคุณสาธิตเองเนี่ยคือจริงๆตั้งแต่พวกเราเป็นนักศึกษา
ผมว่ารุ่นพวกเราเนี่ยได้อ่านการ์ตูนญี่ปุ่นกันเยอะ
โตโต้จัง แล้วก็ยุคนั้นเนี่ยญี่ปุ่นกำลังมาแรงก็ได้อ่านมาตั้งแต่
โหเราอ่านตั้งแต่ โดราเอมอนอ่านตั้งแต่ด็อกเตอร์สลัม
ดร.สลามกับหนูน้อยอาราเล่
ด็อกเตอร์สลัมชื่อจริงชื่ออะไรจำได้ไหม
ไม่รู้ฮะ
ชื่อเซนเบ้ชื่อจริงชื่ออะไรเซนเบ้นะเดี๋ยวก่อน
<laughs> ต่อยเซมเบ้ป่ะ
ไม่ใช
นั่นชื่อนักพากย์นักต่อยทีนี้เนี่ย
่
หลังจากนั้นเนี่ย ก็มีนิยายของญี่ปุ่นเนี่ยประเภทหนักๆนะ
ครับ วิทยาเขาพร้อมแล้วเรื่องที่คุณเถกิงกับคุณสาธิตจะชวนไป
เรื่องหนักๆเนี่ย
ครับ
บางทีคนที่แนะนำให้คุณสาธิตอ่านหรืออ่านเขาอ่านแข่งกันคือกับท่านกอบศักดิ์สภาวสุ
คือ
หนังสือของญี่ปุ่นเหมือนกัน ท่านกอบศักดิ์อ่าน คุณสาธิตก็อ่านแข่งกันและอีกคนหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อคุณสาธิต คือพระกำนันสุเทพ
อ๋ออ่านหนังสือญี่ปุ่นด้วย
พระกำนันสุเทพอ่านหนังสือจีน
อ๋อ
หนังสือกำลังภายในจีนตำราจีน
อ่า
ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าคุณสาธิตเนี่ยเขาเป็นนักอ่านอยู่แล้ว ใครอ่านมีคือเราจะไม่รู้หรอกว่า ใครไปอ่านอะไรมาแต่เมื่อคนที่อ่านแล้วบอกโอ้ยเล่มนี้ดีนะนอนหนังสือเนี่ยตามอ่านหมด
ครับ ครับ
นะซึ่งคุณสาธิตก็ตามอ่านใครอ่านอะไรก็ตามอ่านหมดนะฮะ ก็ถึงทำให้ได้เกิดรายการคิดต่างระหว่างบรรทัดขึ้น นะเดี๋ยวเราไปฟังดูนะครับว่า
ไปฟังครับ
เรา PR ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวฮอกไกโดด้วยกัน คุณผู้ชมครับในสัปดาห์หน้านู้นนะครับผมกับคุณสาธิตวงศ์น้องเตยก็จะไปฮอกไกโดกันกับทัวร์ฮอกไกโดของฟ้าวันใหม่แล้วก็คุณผู้ชมจำนวนมากนะครับ ในโอกาสนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะไปทำรายการคิดต่างระหว่างบรรทัดที่นู่นด้วยนะ
บนหิมะเลย
บนหิมะเลยนะเพราะว่าคุณสาธิตเนี่ยนะ
<laughs>
เป็นคนที่อ่านวรรณกรรมญี่ปุ่นเนี่ยเยอะมาก
เยอะมากครับ
ตั้งใจจะไปทำอะไรที่ฮอกไกโด
ผมว่า ฮอกไกโดเนี่ยมันมีจิตวิญญาณบางอย่างนะของคนญี่ปุ่น ซึ่งผมคิดว่าเราไปที่นั่นเราจะสัมผัสบรรยากาศบางสิ่งบางอย่าง แล้วพอย้อนกลับมาหาวรรณกรรมของญี่ปุ่นแล้วเนี่ย มันจะได้ feel มากนะ <laughs> จะได้ feel มากคุณตาเกิดเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปร่วมคิดต่างระหว่างบรรทัดกันที่ฮอกไกโดนะบนหิมะท่ามกลางบรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่นะฮะ ต้องไปทัวร์กับเราฮะ
ไปทัวร์กับเรานะครับ และผมจะบอกเลยว่า ถ้าใครอยากจะรู้ว่าใครเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณสาธิตเนี่ยอ่านหนังสือเยอะมาก <laughs> และโดยเฉพาะยิ่งวรรณกรรมญี่ปุ่นเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะไปเฉลยที่ฮอกไกโด
โอ้โห
นะครับ
ต้องนั่งเครื่องบินไปไกลมากเลยฮะ
ต้องนั่งเครื่องบินไปไกลนะฮะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนกันนะครับ ใครสนใจที่จะไปเที่ยวฮอกไกโดกับเราก็เรียนเชิญนะครับ 023080555 สัปดาห์นี้สุดท้ายในการตัดสินใจแล้วครับ ครับ
ครับก็เป็นทัวร์ที่ตอนนี้เหลืออีกไม่ถึง10ที่นั่ง
ครับ
นะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมรีบจองเข้ามาเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องทำวีซ่า
ก็พูดง่ายๆว่าอาทิตย์นี้เนี่ยก็น่าจะ
ต้องปิดละว่ากี่ที่เพราะว่า
ต้องปิดแล้ว นะฮะเพราะว่าต้อง confirm กลายเป็นว่า ฮอกไกโดเนี่ยช่วงนี้คือ high season
ใช่เพราะว่าคนไปเที่ยว
โดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่เราไปกันเนี่ย
ครับ เพราะว่าเป็นเทศกาลหิมะคุณผู้ชมลองดูภาพเทศกาลหิมะที่ฮอกไกโดเนี่ยมันสวยมากเนี่ยนะครับตอนกลางวันก็จะเห็นเป็นหิมะขาวๆเขาตกแต่งเป็นปราสาทเป็นรูปแกะสลักต่างๆเนี่ยนะครับที่สวยงามเราจะมีโอกาสได้ไปชมเทศกาลหิมะที่นู่นเนี่ยทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน
ผมเนี่ยนะฮะ
นะครับ
ผมมีความรู้สึกว่า ผมก็ไม่ได้ไป
ฮะ
พื้นที่ที่มีหิมะนะฮะนานแล้วนะ
อืม
อย่างเช่น ผมเคยไปน้ำตกไนแองการาเนี่ยนะฮะ
ตอนแข็งใช่ไหม
ตอนปีใหม่
ฮะ
นะมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะแต่ปัญหาของมันคือว่ามันเหงามาก มันเงียบมาก
ครับ
แต่มันสวยมาก
ฮะ
แล้วเราก็ชอบ แล้วก็ไปกันเนี่ยแต่ญี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นว่าพอมีน้ำแข็งเข้านะเขาจัดเทศกาล
ใช่แต่เทศกาลเขามีแค่ปีละสัปดาห์เดียวนะครับ
แต่ว่าก็มีหลายที่แต่พอจัดเทศกาลเข้าเนี่ยคนก็แห่ไปเที่ยวเหมือน
ครับ ครับ
summer ของฝรั่ง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
อันนี้ก็เป็น เหตุการณ์ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีพอยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ยผ่านไปหลายสิบปีเนี่ยนะฮะพื้นที่บางพื้นที่ที่
ครับ
มีแต่ความหนาวเย็นเนี่ยก็สามารถที่จะจัดอะไรเป็นเทศกาลแล้วแต่ที่จะ create ขึ้นมาเนี่ยให้ผู้คนเดินทางไปท่องเที่ยวได้
ครับ
ไปกันทั่วโลกเลยนะฮะไม่ใช่เฉพาะชาวญี่ปุ่นหรือว่าพวกเราเท่านั้นนะครับ
ฮะ ใช่ ครับอันนี้ก็เป็น <coughs> ภาพพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทของไทยที่คนไทยไปจัดนิทรรศการที่นู่นเหมือนกัน
แล้วก็ชนะเลิศนะฮะ
นะครับ ก็ชนะเลิศในปีที่แล้วปีนี้ก็ไปดูด้วยว่าฝีมือคนไทยเนี่ยจะไปทำนิทรรศการน้ำแข็งที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นรูปอะไร
ครับ
นะครับ
ก็เรียนเชิญนะครับคุณผู้ชมที่สนใจนะฮะแล้วก็ยังตัดสินใจอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีนะฮะหรือว่าอยากจะทดลองไปเที่ยว
ฮะ
เมืองน้ำแข็งกับเรานะครับก็เรียนเชิญสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะฮะที่คุณผู้ชมจะสามารถตัดสินใจได้นะฮะ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีการทำวีซ่าเข้าญี่ปุ่นก็จริงนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นช่วง high season เนี่ย
ครับ
การ confirm ทั้ง ที่นั่ง
คือทั้งโรงแรมทั้ง
โรงแรม
ตั๋วเครื่องบินมันหายากมากนะฮะ
ร้านอาหาร นะฮะต้อง
ครับ
confirm ล่วงหน้าหมดเลย
ครับ
นะครับคือถ้ามันเป็นเวลาปกติเนี่ยมันก็ไม่ต้อง ด่วนขนาดนี้นะฮะอันนี้ก็เรียนเชิญนะครับแล้วก็
ครับ
เราไปกันเนี่ยก็ไปกันแบบมิตรสหาย
อันนี้น่าขี่คุณสเกิงจะ ไปลองขี่นี่ด้วยไหมครับ snowmobile ซึ่ง
<laughs> คงไม่ไหวนะ
คุณผู้ชมที่เดินทางไปกับเราเนี่ยก็สามารถที่จะไปขึ้น snowmobile เนี่ย <coughs> ไปลองขับดูเลยอ่ะจริงๆแล้วน่าลองนะครับ
ครับ ต้องขับถ้าขับก็ต้องขับเหมือนเจมส์บอนด์
ขับแบบซิ่งอย่างนั้นเลยนะคุณเกิง
<laughs> ซึ่งต้องให้ระเบิดตุ้ม
<laughs> นะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับก็รีบจองเข้ามาเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยจะมีโอกาสจัดไปสักครั้งหนึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าปีหน้าเราจัดไปหรือเปล่าแต่ที่จองไปแล้วเนี่ยเราออกเดินทางแน่ๆแต่จะสรุปจำนวนภายในสัปดาห์นี้ครับก็
ครับ
รีบจองกันเข้ามานะครับ
แล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะเที่ยวนี้เนี่ยบังเอิญผมก็ต้องไปกับคุณสาธิตด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ในช่วงเวลาว่างๆนะฮะ เราก็ได้นั่งสนทนากัน
ครับ
นะฮะทุกเรื่องที่เป็นเรื่องที่คุณผู้ชมอยากจะแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับผู้ใหญ่สาธิตไปเองเที่ยวนี้ก็สนุกครับ
ครับ คือตลอดเวลา 6-7 วันที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยผู้ใหญ่สาธิตก็จะอยู่กับคุณผู้ชมตลอดทุกวัน
ครับ
ตั้งแต่เช้ายันมืดนะครับเพราะว่าเรียกว่า
ฮะ
<coughs> เหมือนลงเรือลำเดียวกันแต่นี่คือร่วมทัวร์คณะเดียวกันไปก็
ครับ คือชวนไปไหนก็ไปหมดนะตอนไปฮอกไกโดเนี่ยนะยกเว้นว่าชวนไปออนเซ็น
ทำไมล่ะ
<laughs> ออนเซ็นนี่ต่างคนต่างไปนะครับ
แต่ก็ไปเจอกันเองอะ
เอาแล้วนอกจากนั้นก็มีอะไรอีกครับวันนี้
<laughs> นะครับ ครับก็นอกจากนั้นนะครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมหลายคนที่ SMS เข้ามาชมสินค้าของเราคุณผู้ชมบางท่าน SMS เข้ามาด้วยนะคุณเกิงว่าผงซักฟอกของ Blue Sky ใช้ดีมากหอมนะครับเมื่อสักครู่มี
ครับ
SMS เข้ามาก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอยากให้ลองดูครีมอาบน้ำขวดใหญ่ๆนั่นนะคุณเกิง
ครับ
ขวดตั้ง800 ซีซีขวดเกือบลิตรคุณผู้ชมผมอยู่ที่บ้านเนี่ยผมทดลองใช้มา2 เดือนแล้วยังไม่ถึงครึ่งขวดเลยผมอาบน้ำวันละ2
<laughs>
ครั้งนะครับแต่ว่ามันขวดใหญ่มากแล้วราคาก็อาจจะราคาไม่สูงด้วยแค่ 390 บาทแต่ว่า
ครับ
แล้วมันหอมจริงๆเพราะผมใช้เองผมเมื่อเช้าผมจะบอกคุณตะเกิงเลยว่าครีมอาบน้ำของ
อืม
Blue Sky เนี่ยมันหอมหอมคุณตะเกิงต้องลองใช้และอยากให้คุณผู้ชมได้ลองใช้ด้วยนะครับใช้แล้วดี
ครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าประจำห้องน้ำได้นะครับ
ฮะ มี body lotion มีครีมอาบน้ำมีทั้งแชมพูมีทั้งครีมนวดนะครับ
ฮะ
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมเพียงแค่คุณผู้ชมถ้าเพียงแค่เปลี่ยนสินค้าประจำวันของคุณผู้ชมที่ใช้อยู่ในแต่ละวันเนี่ยเป็นของ Blue Sky Direct ฟ้าวันใหม่ของเราก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับนอกจากนั้นเราก็จะมี ทั้ง sunblock สูตรสำหรับใช้ทาหน้าก็มีนะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมให้ช่วยกันสนับสนุนสินค้าของฟ้าวันใหม่ด้วยนะครับ
ครับ ทีนี้นะฮะในเรื่องของโปรแกรม รายการนะฮะนอกจากเราขายสินค้าแล้วเนี่ยเราเรียนความคืบหน้าของโปรแกรมรายการให้กับคุณผู้ชมได้ทราบด้วย
ครับ ครับ
ในวันเสาร์ที่ถึงนี้นะฮะรายการคิดสร้างชาติเนี่ย เราจะจัดปฐมนิเทศบรรดาทีมต่างๆซึ่งจะมีคนมาร่วมเนี่ยประมาณ500กว่า
คือ
คน
สมัครมาเป็นหลายร้อยทีม
หลายร้อยทีมนะครับ
ครับ
ที่หอประชุมของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับแล้วก็จะจัด
ครับ
orientation ปฐมนิเทศ
ครับ
บรรดาน้องๆแล้วก็มีการอบรมเรื่องของการพูดในที่สาธารณะนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งคุยกับคุณแทนคุณจิตอิสระ ว่า ผม ขออนุญาต ไปพูดด้วยสักครึ่งชั่วโมง
ฮะ
เช้าวันอาทิตย์
ครับ
เช้าวันอาทิตย์ที่25 เนี่ยเช้าวันอาทิตย์ที่ 25ซึ่งเป็น
เช้าวันเสาร์ อ่า
session ที่จะอบรมเรื่องการพูดในที่สาธารณะ
ครับ
ผมก็ขอคุณแทนคุณว่าผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เรื่องการพูดในที่สาธารณะของคุณอภิสิทธิ์คุณชวน และคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
อืม
ว่าทั้ง3คนเนี่ย การขึ้นพูดในที่สาธารณะบนเวทีปราศัย เขามีเคล็ดลับอะไร
ฮะ
เราก็มีคลิปนะ เรามีคลิปทั้งที่แบบเบื้องหลัง behind the scene เนี่ยนะที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นนะแล้วผมก็เลยคิดว่าขอเวลาคุณแทนคุณสัก20นาที
ฮะ
ไปเล่าสู่กันฟัง
ครับ
นะฮะแล้วก็จะได้เป็นรายการออกมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยรายการคิดสร้างชาติก็จะเริ่มออกอากาศ ตั้งแต่วันเสาร์ที่31เดือนนี้เป็นต้นไป
ฮะ
แล้วเริ่มแข่งขัน ชิงรางวัลเงินแสนแรกเนี่ย วันที่7 กุมภาพันธ์นะทีนี้ก็ไล่ไปเรื่อยเลย
ครับ ครับ
จนกระทั่งได้ผู้ที่ชนะเลิศที่จะเดินทางไป อังกฤษกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะฮะ
คือตั้งแต่เดือนกุมภาทุกสัปดาห์จะมีรายการคิดสร้างชาติละ
ซึ่ง จะมีรายการคิดสร้างชาติทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์ครับ
นะฮะอันนี้ก็จะเรียนเชิญคุณผู้ชมนะฮะและนอกจากนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นหน้าจอของฟ้าวันใหม่เนี่ย มีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยทีนี้
ครับ
มาเป็นร้อยเลย
ฮะ
ทุกคนก็จะมาเสนอความคิดมากมายมหาศาล
ครับ
นะฮะก็อยากจะขอเชิญคุณผู้ชมเนี่ยสนับสนุน
ครับ
ให้สถานีที่มีความตั้งใจ ทำเนื้อหาสร้างสรรค์แบบนี้ นะให้อยู่รอดได้เพราะว่าทุกกิจกรรมเนี่ย
ครับ
คุณวิเทียนก็ต้องไปหาเงินมาใช้นะ
ฮะ ใช่ครับก็ต้องเชิญคุณผู้ชมนะครับนอกจากกิจกรรมดีๆเหล่านั้นเนี่ยในการทำข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงให้คุณผู้ชมได้รับรู้ข่าวต่างๆอย่างตรงไปตรงมาเป็นหน้าที่ของฟ้าวันใหม่ของเราในขณะเดียวกันเราก็ต้องการรายได้เข้ามาช่วยด้วยนะครับช่องทางหนึ่งในการ
ฮะ
ช่วยเหลือเราก็คือการรับสมัครข่าวสั้นนะครับต้องเรียนคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยสมาชิกข่าวสั้นของคุณผู้ชมอาจจะขาดหายไปเพราะว่าเนื่องจากการเปลี่ยนระบบจาก 2G เป็น 3G บ้างหรือการเปลี่ยนค่ายมือถือไอ้ระบบพวกนี้มันไม่ตามไปด้วยคุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่ได้รับ SMS มานานนะครับการรับ SMS ข่าวของ Blue Sky เนี่ย ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ทำตามตัวหนังสือข้างล่างครับเหมือนเราโทรออกกดดอกจันกด 4 1 4 2 2 2 2 2 4 ตัวแล้วก็ 11 แล้วกดปุ่มโทรออกแล้วก็รอฟังสักพักจะได้ยินเสียงว่าขอบคุณค่ะนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงว่าจะสมัครซ้ำนะครับเพราะว่าต่อหมายเลขเนี่ยเป็นสมาชิกได้เพียงแค่ครั้งเดียว
คือถ้าซ้ำเขาก็
แล้วก็
delete ออกไป
ถือถ้าซ้ำเนี่ยเขาก็ยังไงก็ชาร์จคุณผู้ชมแค่เดือนละ45 บาท
ครับ
จะไม่สามารถชาร์จค่าใช้จ่ายคุณผู้ชมได้มากกว่าเดือนละ45 บาทแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจว่าคุณผู้ชมเป็นสมาชิก SMS ข่าวสั้นหรือยังก็ลองสมัครเข้ามาใหม่ได้นะครับกดดอกจัน 414 2222 11 แล้วก็โทรออกนะครับ
ครับ
เพื่อสมัครเป็นสมาชิกของเราด้วยครับเพราะว่าสมาชิกของเราช่วงนี้เนี่ยจำนวนลดลงไปพอสมควรเพราะทุกบาททุกสตางค์ที่ช่วยเรานะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสินค้าสมัคร SMS ข่าวสั้นก็สามารถช่วยให้ฟ้าวันใหม่ของเราเดินหน้าต่อไปได้ครับ
ครับแล้วก็เรียนคุณผู้ชมนะครับมีอีก2รายการนะครับใน
ครับ
สารคดี สงครามศึกเก้าทัพนะฮะเราจะออกอากาศในช่วงวันต้อนรับวันทหารผ่านศึก
ครับ ครับ
นะฮะก็คือช่วงต้นเดือน กุมภาพันธ์นะฮะศึกเก้าทัพนะครับและนอกจากนี้เรายังมีสารคดี
ครับ
ตามรอยพระพุทธเจ้า
ครับ
นะฮะอันนั้นก็จะออกอากาศ ต้อนรับวันมาฆบูชาในเดือนมีนาคม
ครับ
นะซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็ติดตามทางหน้าจอของฟ้าวันใหม่นะครับ
ครับ
และนอกจากนั้นเรายังมีสารคดีดีๆที่จะนำมาให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะสารคดีเหล่านี้เราก็ได้รับความกรุณาจากผู้ที่ผลิตนะฮะโดยยิ่งธนาคารกสิกรไทยเนี่ย
ครับ
มอบลิขสิทธิ์ให้นะฮะ มาเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมเรื่องราวที่ทรงคุณค่าไร้กาลเวลานะครับ
ครับ ครับมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานีฟ้าวันใหม่ของเราเนี่ยนะครับทางผมและคุณเถกิงและรายการสายตรงบลูสกายก็จะมา แจ้งข่าวให้คุณผู้ชมได้รับทราบก่อนใครได้รับรู้ก่อนใครว่าเราจะมีรายการใหม่อะไรยังไงจะมีกิจกรรมอะไรที่ไหนยังไงนะครับก็ติดตามรายการสายตรงบลูสกายได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับในช่วงเวลาบ่ายๆอย่างนี้ทุกวันนะครับวันนี้ผมและคุณเถกิงก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเวลาเราสั้นๆหมดเวลาแล้วนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ